ครับสวัสดีครับผมเภสศัชกรพัฒนาศักิ์ถนัด้าครับพ่วงในการฝ่ายสนับสนุนทางการแพทย์โรงพยาบาลปรินซ์ปักน้ำโพครับวันนี้ทางโรงพยาบาลก็ได้มีการจัดซ้อมอพยพหนีไฟนะครับแล้วก็ซ้อมดับเพลิงด้วยนะครับที่โรงพยาบาลปรินซ์ปักน้ำโพซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการซ้อมที่โรงพยาบาลปรินซ์ปักน้ำโพ2ไปแล้วนะครับก็ทางโรงพยาบาลก็จะมีการซ้อมอย่างน้อยทุกๆ1ปีนะครับเพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็เห็นถึง ความสําคัญนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยประกอบด้วยคนไข้ที่มีความรุนแรงที่แตกต่างกันนะครับการที่เราทราบแนวทางในการเคลื่อนย้ายการอพยพนะครับก็จะทําให้เราเนี่ยสามารถดูแลคนไข้ได้ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆครับผมแล้วการซ้อมตัดะครั้งเนี่ยเราจะใช้ผู้ร่วมกิจกรรมประมาณครับผมก็ทางโรงพยาบาลเรานะครับก็จะมีทั้ง เจ้าหน้าที่ใหม่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เก่าที่เคยซ้อมอยู่แล้วทุกปีครับก็เราจะมีการโฟกัสที่เจ้ากลุ่มเจ้าหน้าที่ใหม่ก่อนกลุ่มเจ้าหน้าที่ใหม่เนี่ยต้องเป็นร้อเซนตนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะมีส่วนร่วมก็คือเราก็จะมีการแอสไน์แต่ละหน่วยงานนะครับว่าใครบ้างที่จะมีส่วนร่วมนะครับเช่นเราประสานทางสถานีตำรวจครับพนเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าบางทีการซอฟบางทีคิดว่าจะเกิดเรื่องจริงอะไรเงนี้ยครับผมอันเนี้ยก็สําคัญครับเพราะว่าทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเรามีการประสานงานไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงเราก็จะมีคอนแทคในการาประสานงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มดับเพลิงนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆก็จะมาให้ความรู้ด้านการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงด้วยนะครับแล้วก็สัญญาณต่างๆครับผม